สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Truth for Tour ความจริงเรื่องทัวร์นะครับวันนี้เราก็ได้แขกพิเศษนะฮะเป็นหนึ่งใน
ับสวัสดีครับ สวัสดี
wholesale ที่ทำเส้นทางญี่ปุ่น ก็คือคุณแชมป์นะฮะแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับแชมป์นะครับ
เช่นเคยนะครับ ผมก็มากับน้าดอย วันนี้เราก็จะมารุมซักเลยนะครับ ว่าบริษัทนี้ทำอะไรที่อย่างไรนะครับอ่ะคุณแชมป์แนะนำตัวเองและบริษัทหน่อยครับ
อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีครับผมแชมป์นะครับนรักศักดิ์เกตานุรักษ์หรือว่าทุกท่านเรียกกันว่าแชมป์ Jubilee Travel นะครับผมนะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาทำในส่วนของ wholesale นะครับเป็น wholesale ที่ทำในเส้นทางของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นหลักเลยเพราะว่าใจรักแล้วก็ชอบนะครับเลยมาทำเส้นทางนี้เป็นอันดับแรกๆนะครับ
ตอนนี้แล้วบริษัทนี้เอาเริ่มต้นเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ทำมากี่ปีแล้ว
ครับผมก็บริษัทของ Jubilee Travel นะครับก็อยู่ที่แถวรัชดาซอย3มีออฟฟิศเดียวแต่ว่าเราเปิดมาแล้วกว่า 28 ปีต้องเท้าความตั้งแต่พี่หงนะครับพี่หงอรวรรณนะครับหรือที่รู้จักทุกท่านรู้จักกันในเขาเรียกว่าในบทบาทที่เป็น BSP ต่างๆทำตั๋วเครื่องบินมาโดยตลอดนะครับแต่ตอนนี้เราก็หันมาไปทำเป็น
อืม อ๋ออ่า
wholesale ทางด้านญี่ปุ่นนะครับแล้วตั๋วเครื่องบินทิ้งไหมไม่ได้ทิ้งนะครับก็คือเรายังเป็น BSP ที่เอเจนต์สามารถขอตั๋วกรุ๊ปนะครับทั้งตั๋วเดี่ยวตั๋วกรุ๊ปแล้วก็ทุกเส้นทางได้หมดนะครับก็ยัง
28 ปีก่อน
28 ปีก่อนใช่ครับ
ทำตั๋วหรือทำทัวร์ครับ
ทำตั๋วเครื่องบินเราเกิดมาจากตั๋วเครื่องบินนะครับผม
ทำตั๋วก่อน อืม
แล้วที่เป็น wholesale ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมากี่ปีแล้ว
ทำ wholesale ญี่ปุ่นนะครับเราเริ่มมาประมาณตอนนี้ก็คือเข้าปีที่8นะครับปีที่8โดยเท้าความโดยเราทำที่เรียกว่าเป็น charter flight ทุกๆปีการบินไทยบินตรงไปที่ฟุกุโอกะ300 กว่าที่นั่งต้องขอขอบคุณ agent ทุกท่านนะครับที่ support แล้วก็ส่งเราแต่ว่าในครั้งที่เราทำเป็น charter flight นะครับเราใช้สายการบิน TG แต่เราใช้ในส่วนของชื่อกลางว่า Expert Group คือทำกับ partner เพื่อนๆของบริษัท
เป็น consortium
เป็น consortium กันใช่ครับ
กี่เจ้าครับไม่ต้องบอกชื่อคนก็ได้ครับกี่เจ้า
ประมาณเกือบ10 เจ้าครับผมประมาณ10
โอ้เกือบ10
เจ้าถามว่า success ไหม success ทุกปีในช่วงก่อนโควิดเราก็ขายในช่วงของปีใหม่ก่อนที่จะถึงจะเขา
อืม
โอ
เรียกว่าก่อนที่โควิดจะมาเกือบแจ็คพอต
้ timing เออ timing ดีมาก
ใช่ครับก็คือกลับมาในช่วงปีใหม่ต้นมกราแล้วถึงมีนาเราถึงจำได้กันเนาะว่ามีนาคมเราถึงจะ
อืม ใช่ครับ
shutdown ประเทศกันถือว่าโชคดี
เพราะว่า อู่ฮั่นมันมาตอนธันวา
ธันวาใช่ครับ
อ่า
ใช่
อืม
ต้องถือว่าโชคดีมาก
ก็คือไม้แรกในการเริ่มธุรกิจ wholesale ก็คือ charter flight อันนั้นเลย
Charter Flight TG และแจ้งเกิดของเราด้วยแล้วขออนุญาตขยายความในส่วนของช่วงโควิดที่ผ่านมา
อืม ครับ
จำโครงการทัวร์เที่ยวไทยกันได้นะครับทัวร์เที่ยวไทยก็ทำให้เรียกว่ามีลูกค้าเกือบพันหัว
อือฮึ
ลูกค้านี้มาจากที่ไหนก็มาจาก เอเจนต์ทุกๆเจ้าที่ support และส่งมาให้เราแต่เราใช้ชื่อกลางว่าเป็นเบตง
อ๋อ
จุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยครับเราใช้ชื่อคำว่าจุ๊บจุ๊บมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็คือป้ายของเรา
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นเป็นภายในประเทศใช้
ภายในประเทศครับใช่ครับ
จุ๊บจุ๊บ แล้วตอนนี้ต่างประเทศล่ะ
ก็ใช้เหมือนกันครับเป็นจุบๆนะครับเหมือนจะเรียกว่าอะไรส่งจูบให้กันและกัน
โอเค
อื
อืม
kiss kiss นะครับตาม character
มอืม อ๋อ
ของตัวของเรานะครับ
อืม แต่จริงๆ
เดี๋ยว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 
ครับผม
จริง
character ทำไมถึงจ้องจุ๊บจุ๊บ
คือเราอยากส่งความสุขให้กับ agent ให้กับลูกค้าต่างๆคือไปเที่ยวที่ไหนก็ชูป้ายจุบๆเหมือนส่งความรักเป็นจูบๆให้กันและกันนะครับอยากมอบความรักและมิตรภาพที่ดี
อ๋อ อ่าโอเคโอเค อ่า อ่าอ่า
เราอยากเป็น wholesale น้ำดีที่แบบ take care ทุกๆ
อืม
agent นะครับประมาณนี้
แอบหยอกนะครับว่าจริงๆแล้วใช้ชื่อเนี้ยตอนช่วงโควิดเนี่ยอันตรายเลย
เพราะ
เพ <laughs> ราะมันจุ๊บๆกันเนี่ยมันติดกัน
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไงเออ
จุ๊บๆกันไม่ได้ครับเราต้องห่างกันสักพักใช่ไหมครับครับ
ใช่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 
เอ๊ะคำว่าจุ๊บจุ๊บนี่มันมาจากจูบิลี่ด้วยป่ะ
ครับ ใช่ครับผมก็เป็นชื่อแรกครับ JUB
เออเนาะ เออเออเออ
JUB ชื่อแรกก็คือ
มีที่มามีที่มา
มีรหัสที่ชื่อย่ออยู่มุมขวาด้านบนของแบนเนอร์ประมาณนี้ครับก็ให้คิดถึงเรา
จริง จริงๆดีใจนะที่คุณแชมป์เขาใช้คำว่าจุ๊บเป็นตัวหน้านะครับถ้าไปใช้อีหลังเนี่ยเป็นอีหลีเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> อันนี้หยอกหยอกโอเค
โอ้อันนี้ผมคิดไม่ถึงเลยนะมุกเนี้ย
อันนี้คิดทันทีเลยเมื่อกี้
ครับผมประมาณนี้นะครับ ป้ายของเรานะครับ ถ้าเห็นที่ไหนก็สะกิดได้ครับสะกิดเข้ามา
ก็ต้องแอบถามนิดนึงครับว่าตอนนี้น้ำหนักของธุรกิจอะ
ว่าครับ ครับ
อยู่ที่เรื่องตั๋วหรืออยู่ที่เรื่องทัวร์
แบ่งทั้งสองอย่างเท่าๆกัน
พอๆกัน
ครับเท่าๆกันก็คือเราจะมีเจ้าหน้าที่ก็คือพี่เพนพี่แมวเนี่ย
อืม อือ
ดูแลในส่วนของตั๋วเครื่องบิน
อือ
ทั้งตั๋วกรุ๊ปแล้วก็ ตั๋วเดี่ยวนะครับแล้วก็ทำในส่วนของซีรีส์ในส่วนของเวียดเจ็ตสายการบินเวียดเจ็ตเราต้องขอเรียกว่าอะไรต้องขอบคุณนะครับสายการบินเวียดเจ็ตละกันที่ ได้เชิญเราไปเป็นเรียกว่า inspection ร่วมกับ wholesale อื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่แชมป์แค่เจ้าเดียว
อือฮึ
อืม
ก็ทำในส่วนของเปิดประเทศตั้งแต่เปิดประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาตั้งแต่ยุคทำวีซ่าเลยนะครับก็คือไป
อืม
inspect ที่บินตรงฟุกุโอกะนะครับโดยสายการบินเวียดเจ็ตเราก็ไป inspect มา
ยังต้องสารพัดเอกสารสารพัดขั้นตอนอยู่นะตอนนั้นอืม
ใช่ครับใช่ครับเอกสารวัคซีนแต่ตอนนี้เขาเริ่มจะยกเลิกกันแล้ว
อืม แอบได้ข่าวว่า29คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
ที่ยกเลิกเลยอ่ะ
ใช่ครับก็คือไม่ดูวัคซีนแล้วไม่ดู
ใช่หมดเลย
อ
วัคซีนแล้วก็คือสามารถื
อ๋อ
ม
เที่ยวได้เขาเรียกว่า
เหมือนก่อนโควิดเลย
เหมือนก่อนโควิดเลยครับง่ายขึ้นไม่ต้องเตรียมเอกสารไม่ต้องลงไอ้ส่วนของหมอพร้อมอะไรพวกนี้แล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเขายกเลิกไม่ได้ดูแล้ว
อ๋อโอเค อืม อืม
ตอนนี้ทำกี่เส้นทาง
ตอนนี้นะตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับก็คือตอนนี้มีคิวชูโตโฮคุเซนไดฟุกุชิมะอย่างที่แชมป์เคยโปรโมทแล้วก็ในช่วงสงกรานต์ก็คือไม่ทอดทิ้งในส่วนของโตเกียวโอซาก้า
อืม
แล้วเรายังใช้ สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ด้วยอาจจะบินเยอะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าเราแถมเข้าไปในส่วนของน้ำหนัก30กิโลมีโคโลเราอะไรพวกนี้ให้นะครับและราคาที่เป็นมิตรจับต้องได้กับ พี่เอเจนต์แล้วก็ลูกค้าของพี่เอเจนต์ด้วย
เสียงบ่นมีไหมที่ใช้การนั่งเครื่องแบบต่อเครื่องอ่ะ
ที่นั่งมันเขาเป็นแบบ3+3แต่ว่าเสียงบ่
โอ้ลำใหญ่ลำใหญ่ลำใหญ่
นก็แลกด้วยการที่เราใช้เวลาระยะเวลาในการเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อโอเคชดเชย
ได้ช้อปปิ้งทั้งนาริตะในส่วนของโตเกียวและโอซาก้าก็คือชินไซบาชิด้วยนะครับ
จะเอามาใช้เนี่ยเฉพาะช่วงเทศกาลไหม
เอามาใช้ช่วงเทศกาลใช่ครับใช่ครับประมาณนี้แล้วก็สิงคโปร์แอร์ไลน์เราก็จะมีใช้ด้วยเหมือนกัน
ช่วง long weekend ไหม อืม ก็มีคำพูดเดียวเนาะคนส่วนใหญ่เติบโตญี่ปุ่นเขาจะเริ่มต้นด้วยโตเกียว
โอซาก้าใช่ครับ
โอซาก้า
รวมฮิต
ฮอกไกโดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ถามนิดนึง ชอบใจอะไรนักหนากับคิวชู
อ่า
ต้องเรียกว่า ผมประสบการณ์ประมาณ9ปีนะครับที่เข้ามาทำก็คือชอบและรักในส่วนของญี่ปุ่นโดยตั้งแต่ต้น
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวของจังหวัดแต่ละจังหวัดฮอกไกโดจรดคิวชูเหนือจรดใต้เนี่ยผมก็ได้เดินทางไปมาแล้วนะครับก็คือต้องขอขอบคุณจากการท่องเที่ยวในทุกๆจังหวัดเลยที่ได้พาไปเปิดประสบการณ์ไป
อืม อืม
inspect แล้วเราก็ได้นำ product ต่างๆเข้ามา โดยไปถึงคิวชูคิวชูจะเป็นในส่วนของ product ที่เรียกว่าเราได้ไปบ่อย ชอบจริงทำจริงแล้วก็ ทำทัวร์คุณภาพออกไปนะครับไม่มี free day ไม่มีลงร้าน
อืม
อืมอืม
เราถึงทำมาตรงนี้แต่ว่าราคาเราก็จะโดดกว่า เจ้าอื่นๆนะครับอยากให้ agent เข้าใจในส่วนในจุดๆนี้แต่ว่าเราแลกด้วยคุณภาพของทัวร์ที่เข้าไป
อ๋อโอเคก็ชัดเจนเนาะ ไม่มีร้านสาเกร้านชงชาไม่มี
ใช่ครับไม่มีไม่มีครับ
อันนี้ก็นำมาสู่อีกคำถามหนึ่งก็คือตอนแรกจะถามว่าโปรแกรมของที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงซึ่งเมื่อกี้ได้เฉลยมาแล้วสองอย่างนะฮะก็คือ
ครับ
no free day แล้วก็ไม่เข้าร้าน
ใช่ครับใช่
มีอีกไหมครับที่แบบว่าเนี่ย มันถ้าอย่างนี้ก็คือเราเลยไม่มีคนอื่น
ก็คือคิวชู5วัน3คืนแล้วก็มี product 6วันในช่วงของเทศกาลประมาณนี้นะครับก็คือเรามีอาหารด้วยมีไกด์เป็น tour guide นะครับ tour guide ที่ดูแลจากประเทศไทยแล้วก็ดูแลถึงที่ญี่ปุ่นเลยพูดไทยได้พูดญี่ปุ่นได้
มีมื้ออิสระไหมครับ
มือมีอิสระมี
มี
มี
อ๋อยังพอมีเนาะ
เพราะด้วยเรื่องของราคาเรามีอิสระเพราะว่าอะไรถึงมีอิสระเพราะว่าเราพักในส่วนของ
อ่า
Fusion Boss นะครับเป็น Product ที่พักที่
อ๋อ
Fusion Boss
อ๋อโอเค
ข้างในนั้นมันจะมี area ของอาหารเยอะ
อ่าฮะ
Outlet ก็มีของ area อาหาร Food Court แล้วก็ในย่านช้อปปิ้งเทนจินหรือฮากาตะที่เราไปพักใกล้ๆในย่านนั้นก็คือมันอิสระอาหารได้ก็คือให้ลูกค้าได้อิสระในการช้อปปิ้งแล้วก็เลือกเวลาในการ
อืม
กินอาหารได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับไม่
จริงจริงๆมื้ออิสระผมว่าถ้ามันไปอยู่ในแหล่งที่แบบลูกค้าหาอาหารได้ง่ายมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะบางคนเขาก็อยากจะเลือกเองบ้าง
กินได้ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่แบบถ้าเป็นบางเจ้าเขาก็พาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็บอกอิสระคราวนี้ลูกค้าต้องดิ้นรนมากหน่อย
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นมากกว่า
จุดเด่นใช่ครับใช่
เราก็ต้องถามเจาะลึกอีกนิดนึง
ว่า
นอกจากว่ามื้ออิสระอาจจะพอมีบ้าง
ครับ
มีขาย option ไหม
ขาย option ไม่มีครับไม่มีขาย option เลยก็คือเป็นทัวร์
อ่า
full ครบทั้ง5วัน3คืนเลยนะครับทัวร์เต็มๆเที่ยวครบใช้รถบัสทุกวันนะครับ
อ่าส่วนไกด์นี่ก็ใช้ True Guide
ใช้ tour guide ที่เป็นไกด์ประจำจากบ้านเราใช่ครับใช่ประจำจากบ้านเราที่สังกัดของคิวชูโดยเฉพาะก็คือ
ไปจากเมืองไทยเลย โอเค อืมโอเค
ทีมไกด์ที่ทำจาก Charter Flight TG 8 ปีที่แล้วยังไงเราก็หมดโควิดเราก็เอาทีมชุดนี้เริ่มตั้งแต่กรกฎาสิงหากรกฎาเนี่ยมาใช้เหมือนเดิม
ไม่ได้ใช้ไกด์แบบ sitting guide ในเมืองไทยนะ
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้
อ่ะ
ถามอีกนิดนึง คนไทยเที่ยวซ้ำไหมแชมป์
คนไทยเที่ยวซ้ำไหมมีเที่ยวซ้ำแต่เขาจะเปลี่ยนในส่วนของอย่าง
คิวชูเนี่ย
Product ของเรามีทั้ง Amazing คิวชู แล้วก็ Kawaii คิวชู
โอเค
ก็คือ Product จะมีที่เที่ยวที่แตกต่างกันอย่างสมมติช่วงสงกรานต์มีช่วงซากุระ ก็คือเราพาไปนั่งรถไฟที่โออิตะเปปุอย่างเงี้ยครับก็คือพาไปนั่งชมรถไฟ
อ๋อ อืม
ที่มันสวยงาม
อืม
นะครับอีกรถไฟในอีกที่หนึ่งก็คือในส่วนของโออิตะเปปุก็คือมีช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
อืม
ประมาณนี้เราก็พาไปก็คือหาที่เที่ยวที่ใหม่ๆที่เราได้เดินทางไปมา inspect มากับการท่องเที่ยวของ นางาซากิหรือว่าทางคิวชูเงี้ยเราก็นำมาใส่ในโปรแกรมของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
ควบคุมคุณภาพโดยพี่ห
อื
อืม
งอรวรรณก็คือช่วยดูในส่วนของ
ม
Product ให้มันมีคุณภาพยิ่งๆขึ้นไปทั้งโรงแรมอาหารแล้วก็รถเช่าอะไรประมาณนี้
อืม
รถบัสควบคุมทั้งหมดด้วย
แอบ
รวมไปถึงไกด์ที่มีคุณภาพ
แอบจำได้ว่าพี่หงเนี่ยเป็นลูกหม้อเก่าของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ด้วยประสบการณ์ตรงนั้นก็เลยนำมาใช้
อืม อันนี้
ในตรงนี้นะครับทำให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป
อืม
อืม โอเคทีนี้ผมว่ามาถึงคำถามที่จะมีความละเอียดอ่อนนิดนึง นะฮะนั่นก็คือสืบเนื่องจาก คลิปต่างๆที่เราเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้เราก็จะมีพูดถึงเรื่อง wholesale ที่ไม่ค่อยมีธรรมาภิบาลแล้วเราก็มีพูดถึงการยกระดับมาตรฐานที่น้าดอยจะเป็นผู้จุดพลุในชื่อทัวร์น้ำดีเนี่ยก็เลยอยากจะถามคุณแชมป์ว่ามองเรื่องนี้ยังไงแล้วทางบริษัทคุณแชมป์เองเนี่ยมีนโยบายที่จะเหมือนกับ ยกระดับเพื่อให้เราเนี่ยมีความแตกต่างในการแข่งขันมากขึ้นไปอีกไหมเมื่อเทียบกับปัจจุบัน
ถ้าเทียบในคำถามนี้นะครับก็คือเราเขาเรียกว่าอะไรอะเรามีประสบการณ์จากความที่เราเป็นเอเจนต์แล้วก็ทำทัวร์มาแล้วก็ส่งจอยด้วย
อืม
นะครับแล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วคิดว่าประสบการณ์ตรงเนี้ยเราสามารถ up ตัวเองขึ้นมาเป็น wholesale ได้โดยศึกษา เขาเรียกว่าอะไร บทเรียนจากอดีตเมื่อ3ปีหรือว่า2ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับเรานำมาเป็น case study ทำให้เราปรับปรุงในส่วนของทัวร์ให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
รับฟังเอเจนต์มากขึ้น
อืม
ให้เอเจนต์ได้เข้าถึงมากขึ้นทั้ง LINE หรือว่าโทรศัพท์ตอนนี้ LINE ผมเต็มแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ยังรับโทรศัพท์กับลูกค้ากับเอเจนต์ทุกๆท่านด้วย
อืม
ผมณดอยขอย้อนไปถึงคำถามของแซม
ครับ
นะครับทีนี้ต้องบอกก่อนครับว่าส่วนหนึ่งของ Jubilee ก็เป็น ทำตัวธุรกิจเป็นเอเจนต์อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับใช่
เราส่งจอด
อืม
ดังนั้นเชื่อว่าเมื่อ3ปีที่แล้วตอนที่เราเกิดโควิด เขาต้องมีประสบการณ์
อืม
ว่าเจอ wholesale ยังไงบ้าง
อ่า
นะครับสิ่งที่ wholesale บางรายได้ทำเอาไว้มันก็คงเป็นแผลเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่กว่าจะจบได้กว่าจะเคลียร์ได้คำถามที่คุณแซมว่าเราอยากจะยกระดับเราอยากจะแบบอัปเกรดเราอยากจะทำให้มันเกิดธรรมาภิบาลเนี่ยครับส่วนที่เคยเจอแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นในวงการ wholesale ที่แชมป์คิดว่ามันไม่แฟร์กับเอเจนต์เนี่ยคืออะไร
คือถ้าจะขยายความก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาซึ่งมันอาจจะเป็นการเขียนลงไปในกระดาษก็ได้ว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้กับเอเย่นต์หรือกับลูกค้าอย่างเงี้ย
มากกว่าไหม
เขาเรียกว่าเป็น ทัวร์ที่เรียกว่าอะไรอะ ถ้ากรุ๊ปออก ก็ต้องแจ้งไปถ้ากรุ๊ปไม่ออกเราก็ต้อง ชี้แจงกันไปนะครับก็คือต้องบอกล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามีลายลักษณ์อักษรด้วยไหมมันก็เป็นที่สิ่งดีเขาเรียกว่าถ้าขายไม่ได้หรือว่ายังไงก็บอกกันไปหรือว่าเป็นลายลักษณ์อักษรแจ้งชี้แจงตั้งแต่เนิ่นๆ
ง่ายๆเลย ตั๋วมีอยู่ในมือแน่นอน
ตั๋วมีอยู่ในมือแน่นอนใช่ครับถึงจะขาย
โอเคการ ทำกรุ๊ปสำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เราต้องแยกเป็นสองประเด็นเนาะแต่ว่าไม่ได้ขายแบบ
ครับ
เขาเรียกขายจับเสือมือเปล่า
อาครับ
มีตั๋วในมือแน่นอนอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับมีตั๋วในมือถึงจะเอามาทำเป็นกรุ๊ปทัวร์
อืม
ขายเป็นซีรีส์ประมาณนี้ครับ
อืม
สมมุติเอเย่นบอกว่า หลังจากเนี้ยจะขายให้ใครอ่ะขอมีสัญญาแต่งตั้งเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการ
อืม
โดยที่จะแยกบทบาทชัดเจนว่าอันนี้เป็นบทบาทของ wholesale อันนี้เป็นบทบาทของ retail
อืม
เพื่อที่เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะได้แยกแยะได้ว่าโอเคอันนี้ใครเป็นต้นเหตุ
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลังจากที่หลายๆเอเย่นโดน wholesale เทแล้วต้องเข้าไปรับผิดชอบแทนเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามนี้ตามมาเสมอว่าเอ้ยใครต้องรับผิดชอบเอาเอเย่นเป็นคนรับเงินเอเย่นก็ต้องรับผิดชอบไปก่อนอะไรอย่างนี้ไง
ครับ
ทีนี้ก็เลยเอเย่นก็เริ่มมีการคุยกันว่าถ้ามีสัญญามันน่าจะทำให้คุ้มครองได้แบบอุ่นใจขึ้นน่ะถึงแม้จะไม่ 100%อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
กรณีของ Jubilee ที่เป็น wholesale ถ้ามีเอเย่น request แบบนี้คิดว่ายังไง
คิดว่า ทำได้แล้วน่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเป็นสัญญาใจ ของกันและกันว่าเป็น condition ว่าเราจะทำอย่างงี้นะอย่างงี้นะอะไรประมาณนี้ครับ
คือเปลี่ยนจากสัญญาแบบลูกผู้ชายเนาะ
ปากเปล่า
ครับปากเปล่า
มากลายเป็นตัวลายลักษณ์อักษร
มาเป็นลายลักษณ์อักษรประมาณนี้
หรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆที่คุณแซมพยายามจะ fight ถ้าเอเจนต์บอกคุณทางจูบิลี่ผ่านคุณแชมป์ว่าขอ
รับผิดชอบไหมใช่ไหม
โอนตรงโอนตรง
โอนตรงโอนตรง
โอนตรงรับได้ไหม
รับได้รับ
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ทำได้
รับแล้วรับแล้ว
โอเค
<laughs>
<laughs> รับแล้วอันนี้เป็นหนึ่งในเจ้าที่
อันนี้ก็รู้แล้วรู้แล้ว
คุยได้ครับคุยได้
กล้าที่จะบอกว่าได้ไม่มีปัญหาซึ่งน้อยมากนะตอนนี้นะมีไม่เกิน3เจ้าอ่ะ
คุยได้ ครับ
นี่คือ1ใน3โอ้โหต้องถือว่าโอเคอย่างเงี้ยตัวจริง
<laughs> ครับ
ก็คงต้องสร้างกระแสกัน
อาได้
นะครับทำให้มันไปด้วยกันได้เนาะ
ใช่ครับ
ด้วยการอยู่บนพื้นฐาน win-win
ใช่
นะครับทุกอย่าง
จ้ะก็ต้องเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะถ้าเราต้องช่วยซึ่งเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งถามว่าผมจะขายให้เจ้าอื่นไหมผมยินดีขายให้เจ้าทุกเจ้าที่เป็นน้ำดีด้วยนะครับแต่ว่าในตัวผมเองผมก็ขายใน
ใช่
expert ในส่วนของคิวชูและญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ product ใหม่อันเนี้ยอนาคต
เนี่ยกำลังจะถามขยายไหมขยายไปเส้นทางอื่นไหม
ขยายไหม มีอาจจะมีในอนาคตได้
เกินไว้ก็ได้ครับเกินไว้ก็ได้คิดว่า
อาจจะมี ตุรกีอย่างเงี้ย
อ่า
ฮ่องกงไต้หวันอะไรประมาณเนี้ยครับขอได้ไปเดินทางเส้นทางเขาเรียกว่าไปสำรวจเส้นทางมาก่อนแล้วก็นำมา
อ่า
เสิร์ฟให้กับเอเจนต์ทุกท่านได้ นำ product ไปขายกัน
ใจส่วนตัวของแชมป์อ่ะ ถ้าสมมติจะต้องคิวต่อจากคิวชูเนี่ยคิดว่าอยากจะเอาตัวไหน
เออ ดาวตัวไหน
ตุรเคีย
ตุรเคียใช่ครับ
ชอบบอลลูน
ท้าทายดีท้าทายดี
ท้าทายทำไมถึงท้าทายครับชักสงสัย
ท้าทายดี เพราะว่ามันเป็น product ที่ ได้รับกระแสนิยมมานะครับอย่างผมเพิ่งมีแบบกรุ๊ปไปอย่างเงี้ยก็ทำเองนะครับก็ทำเองก็ดูแลจัดการโดยคุมมาตรฐานโดยพี่หงเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ
อยากจะลองเอามาขายดูให้กับ agent เรื่อยๆครับโดยดึง period ที่เรียกว่าเป็นช่วงหยุดยาวเอามา ขายให้ agent ได้ขาย
อันนี้แอบถามนะครับในฐานะที่จะเป็น wholesale ป้ายแดง
ครับ
ถามเนี่ยไม่ได้ต้องการจะไปทำให้เกิดเป็นศัตรูกันนะ
ครับ
จะลงไปเล่นตลาดล่างไหม
ลงไปเล่นตลาดมากไหมไม่ครับไม่ได้ลงเรื่องตลาดล่างแต่เรา เล่นในตลาดบนที่เรื่องราคาที่แตกต่างขึ้นก็คือ up ขึ้นมาประมาณนี้
ตามคุณภาพ
ตามคุณภาพของเราใช่ครับ
อืมอ่ะก็ นี่ก็คือคุณแชมป์นะครับเราก็หวังว่าจะได้เห็นโปรแกรมทัวร์ดีๆที่มีความแตกต่างจากเจ้าอื่นออกมาเพราะว่าการที่มีความหลากหลาย ของโปรแกรมให้เลือกมันก็ย่อมเป็นประโยชน์กับลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าการมี choice ให้เลือกย่อมดีกว่าไม่ค่อยมี choice นะฮะและผมก็คิดว่า นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของ wholesale ที่จัดทัวร์ที่ เน้นคุณภาพที่สูงกว่าทั่วไปและก็สร้างความแตกต่างซึ่งผมว่าถ้าแบบนี้ลูกค้าติดใจก็จะเป็นแฟนกันยาวๆแล้วครับ
ใช่ครับ
ก่อนจะให้คุณแชมป์ฝากอะไรน้าดอยก็ขออนุญาตพูดในฐานะที่หลังๆมามักจะมีคน
เป็นไงครับ
มองน้าดอยว่าเป็นชูวิทย์เนาะ
อ้าว
ชอบมาถามนู่นถามนี่
<laughs> แฉแล้วครับแฉ
แฉทีนี้แฉไม่พอเขาจะถามว่าเจ้านั้นเจ้านี้ใช่ได้ไหมผมไม่พูดคนอื่น แต่อยากจะบอกว่าถ้ากรณีเป็น wholesale เจ้านี้ ผมเคยร่วมงานด้วย
ครับ
ตั้งตั๋วทั้งตั๋วทั้งอะไรเงี้ยบอกได้เลยครับถ้าเป็นผมแล้วมีลูกค้าส่งจอยผมส่งจอยได้เจ้านี้
ขอบคุณครับเพราะน้าดอยก็เคยมาหาที่ออฟฟิศแล้ว
ไม่ ใช่ครับไม่ตะขิดตะขวงใจเลยเพราะรู้จากคุณภาพของพี่หงรู้จากทีมงานอย่างพี่เพนอย่างแชมป์นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นและชัดเจนอยู่เนาะมันก็สบายใจในการส่งนะครับก็สามารถพูดได้ต่อหน้าทุกคนผ่านทางคลิปได้เลย
เคยมาหาที่ออฟฟิศแล้ว ใช่ ได้ครับ
แล้วถ้าสนใจทัวร์ก็จองผ่าน Let's Go ก็ได้นะครับ
<laughs> โอเคครับก่อนจากกันนะครับเราขออนุญาต แชมป์ขอฝากนะครับก็เรียกว่า3
ครับเชิญเลย
ปีที่ผ่านมามันก็หนักหนาสาหัสสำหรับ เจ้าบางเจ้านะครับเรียกว่า ตอนนี้ก็เรียกว่าทัวร์ได้กลับมาแล้วญี่ปุ่นเปิดประเทศ 100% แล้วนะครับก็อยากฝากในส่วนของจุ๊บๆนะครับต้องเรียกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆ agent นะครับเรียกว่า agent support เรานะครับถ้าไม่มี agent support เราก็ไม่มีเราถึงทุกวันนี้นะครับในส่วนของ wholesale จุ๊บๆก็คือในส่วนของ Jubilee Travel นะครับก็ขอขอบคุณทั้งในส่วนของปีที่แล้วในส่วนของทัวร์เที่ยวไทยนะครับที่อุดหนุนแล้วก็ส่งเข้ามาทั้งเบตงเชียงใหม่กระบี่นะครับรวมไปถึงเส้นทางญี่ปุ่นนะครับที่เราทำมาในตอนนี้ก็คือในส่วนของคิวชูแล้วก็ยังขยายออกไปก็คือในส่วนของโทคุโตเกียวโอซาก้าฮอกไกโดในอนาคตที่กำลังจะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นช่วงในช่วงของเรียกว่าหยุดยาวเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีซากุระปีใหม่เป็นต้นนะครับก็ขอให้ support กันไปเรื่อยๆถ้ามีอะไรติชมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเป็นไลน์นะไลน์ด้านบนเดี๋ยวให้พี่แซมขึ้นให้นะครับ ก็เป็นไลน์แชมป์โดยตรงหรือว่าเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงรับฟังแล้วก็อ่านทุกไลน์อ่านทุกไลน์นะครับ
ยืนยันครับอ่านไลน์ไวมากตอบไลน์ไวมากครับ
ครับผมเพราะเราต้องมี agent ครับ agent เคียงข้างกันไปนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ผม
วันนี้ก็ปิดท้ายก็สวัสดีทุกท่านที่ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วสำหรับเรา3คนเราคงไม่จบด้วยการจุ๊บๆนะครับ อันนี้ต้องขอไว้ก่อน
ค่ะ <laughs> แล้วพบกันใหม่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ